สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับคุณครูหยกอีกเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ย มาเรียนรู้ว่าการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ โดยที่นักเรียนได้เรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารไปแล้วเมื่อวานนี้ใช่ไหม ในคลิปวิดีโอนะครับหากใครยังไม่ได้รับชมคลิปนะให้ให้พวกเราเนี่ยย้อนกลับไปชมคลิปตรงนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวเรียนในคลิปนี้ไม่เข้าใจ นะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของ การคูณและการหารเนี่ยมันมาช่วยในการหาคำตอบได้อย่างไร นะครับ จากนักเรียนดูตรงนี้ ก็ดูขอยกตัวอย่างเลยนะจากแบบฝึกหัดเรานี่แหละนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า ประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ประโยคสัญลักษณ์ แปดหารสอง แปดหารด้วยสองอ่ะเวลาอ่านเราต้องอ่านเป็นแปดหารด้วยสองเท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหม โดยที่เลขแปดนี่คืออะไรนักเรียน ที่เรียนไปเมื่อวานเลขแปดมันก็คือ อ่ะ แปดคืออะไรเอา แปดคือ จำนวน ทั้งหมดใช่ไหมแล้วสองคืออะไรสองคืออะไร สองคืออะไรครับนักเรียน สองเนี่ยเป็นได้สองอย่าง ใช่ไหม สองเป็นได้ทั้ง จำนวน สมาชิก และ จำนวน กลุ่มนั่นเองนะครับ จำนวนทั้งหมดหารด้วยจำนวนสมาชิกหรือจำนวนกลุ่ม นะครับ เราก็จะ สามารถเขียนหาคำตอบอยู่ในรูปของการคูณได้นะครับหากเราไม่เขียนหาคำตอบอยู่ในรูปของการคูณเนี่ยนักเรียนก็จะ ทำไง นักเรียนก็จะวาดภาพเพื่อหาคำตอบใช่ไหมแปดคือจำนวนทั้งหมดนักเรียนอาจจะวาดภาพมาก่อนแปดอย่างสิ่งของแปดอันแล้ว ทำไงทีเนี้ย แล้วแบ่งใช่ไหม แบ่งเป็น กลุ่มกลุ่มละสองก็ได้หรือแบ่งเป็นสองกลุ่มก็ได้ซึ่งการวาดภาพเนี่ย เออถ้าโจทย์ยากขึ้นหรือถ้าโจทย์มีตัวเลขที่ เพิ่มขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวาดได้ยากใช่ไหมครับคุณครูก็เลยพาเด็กชายเสื้อส้มอ่ะ มาช่วยนักเรียนในการหาคำตอบนะครับเราจะใช้การคูณ มาเป็นส่วนหนึ่งในการหาคำตอบผลหารในกิจกรรมวันนี้นะ นะครับโดยหลักการมีอยู่ว่า เราจะยึด ยึดตัวนี้ครับนักเรียนเราเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวเนี้ย ตำแหน่งของตัวเนี้ยเราเรียกว่า ตัว หาร อ่าเราจะเรียกว่าตัวหารนะครับ ตัวหาร เลขสองเนี่ยคือตัวหารนะ ตัวหาร คูณด้วย จุดจุดจุด จะมีค่าเท่ากับ แปด แปดนี่คืออะไรครับนักเรียน แปดมันคือตำแหน่งของอะไร จำนวนทั้งหมดอะมันคือตำแหน่งของ ตัว ตั้งนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า ตัวหารคูณด้วยจุดจุดจุด มีค่าเท่ากับตัวตั้งนะครับเราก็ต้องไปดูแหละทีเดียวว่า เด็กชายเสื้อส้มพูดว่ายังไง ในการหาคำตอบเด็กชายเสื้อส้มเนี่ยก็จะไปโฟกัสที่ ตัวหารใช่ไหมตัวหารนี่ก็คือสอง สองเนี่ยคูณอะไรแล้วได้ แปด นะครับก็จะคิดแหละสองคูณอะไรแล้วได้แปดนะตัวหารคูณกับอะไรแล้วได้ตัวตั้งนะ นะครับ ก็ไปคิดดูนะครับ ถ้าสมมุตินักเรียนคิดอ่ะคุณครูจะเดาแนวคิดนักเรียนนะนักเรียนอาจจะท่องสูตรคูณแม่สองก็ได้ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดเฮ้ย มีคำตอบเฉยเลย สองคูณอะไรนะได้แปด สองคูณ สี่ได้แปดใช่ไหมแต่วันนี้คุณครูใจดีหน่อยคุณครูมี ตัวนี้มาให้เออ สูตรคูณแม่สองนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า สองคูณสี่อ่ะเท่ากับแปดนะ ใช่ไหม ดังนั้นเราก็บอกได้ว่าเออตรงเนี้ยสองคูณสี่อ่ะเท่ากับแปด ดังนั้นจะได้ว่าอะไรอ่ะสรุปจะได้ว่าไง แปดหารด้วยสองอ่ะจะมีค่าเท่ากับ สี่นั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่าการคูณตรงเนี้ย มันสัมพันธ์กันกับ การหารตรงนี้นะครับ โดยเลขสี่ที่เราได้เมื่อกี้คืออะไร เลขสี่ที่เราได้ ตรงนี้ก็คือ ผลลัพธ์ใช่ไหมครับเลขสี่ตรงนี้ก็คือผลลัพธ์ นักเรียนก็จะรู้ว่า ตัวหารคูณกับ ผลลัพธ์ จะมีค่าเท่ากับ ตัวตั้งนั่นเองนะครับตัวหารคูณกับผลลัพธ์มีค่าเท่ากับตัวตั้ง นะทีนี้มาลองดูในตัวอย่างที่สองสิ สิบแปดหารด้วยเก้านะครับก็มาคิดใช่ไหมคุณครูให้โฟกัสที่ไหนนะ คุณครูให้โฟกัส ที่ตัวหารถูกเปล่า อ่า ตัวหาร คูณกับ คูณกับอะไร คูณกับอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับมีค่าเท่ากับ สิบแปด ที่เป็น ตัวตั้ง อ่า นักเรียนต้องไปดูสูตรคูณแม่ไหนข้อเนี้ย แม่ไหนเอา ใบให้ เราจะดูสูตรคูณตามแม่ของ ตัวหารนะครับ นี่ เราจะไปดูสูตรคูณตามแม่ของตัวหาร ตัวหารเป็นเก้าใช่ไหมเราก็ไปดูสูตรคูณแม่ เก้าอันนี้อย่างอ่ะคุณครูมีสูตรคูณมาให้ใจดีหน่อยวันเนี้ย เพราะคิดว่า เด็กๆน่าจะยังท่องสูตรคูณยังไม่ได้ นะครับ ถึงได้ก็ได้นิดเดียวนะฮะ ใครยังไม่ ฝึกท่องสูตรคูณให้ฝึกนะครับถ้าฝึกไม่ได้เนี่ยสอบไม่ได้นะเออไม่ได้ขึ้นป สามนะ ทีนี้ก็มาดูนะครับเก้าคูณอะไรล่ะได้สิบแปดนักเรียนลองหาดูซิ เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ เฮ้ยนี่ไงเนี่ย เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดนักเรียนก็เติมเลข สองลงไปตรงนี้นะครับ และทีเนี้ยเราก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยเมื่อเก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดใช่ไหม ดังนั้นสิบแปดหารเก้าเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ สองนั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะให้เด็กๆลองดูตรงนี้ถ้าใครท่องสูตรคูณยังไม่ได้ก็ให้ดูตารางสูตรคูณแต่ถ้าใครท่องได้ ให้ลองปิดตารางสูตรคูณไว้ก่อนค่อยมา ค่อยมาดูคำตอบแบบว่าเออสิ่งที่เราทำอ่ะมันถูกหรือเปล่า โอเคป่ะ อ่ะคุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้ นะครับ เออ อ่ะถ้าทำได้นะให้พวกเราเริ่มทำใบกิจกรรมในหน้าที่ สิบเอ็ดและสิบสองตรงนี้นะครับมีสองหน้านะอืมอันเนี้ยทำโดยวิธีที่ได้สอนไปเมื่อกี้นะครับคิดว่าไม่น่ายากเกินไปสำหรับตัวของนักเรียน นะ ต่อไป ในหน้าสุดท้ายในกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยเขาก็จะให้หาผลหารโดยที่ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะ เอออย่างข้อแรกอ่ะยี่สิบเอ็ดหารด้วยสามเนี่ย ให้เราไปโฟกัส ที่ตำแหน่งไหนนะ เพื่อหา คำตอบ โดยใช้ การคูณ เรา จะต้อง ไป โฟกัส ที่ ตัว หารใช่ไหมเอออย่างข้อนี้ตัวหารเป็นสามนักเรียนก็ต้องไปคิดว่า สาม คูณอะไร ได้ ยี่สิบเอ็ด จากนั้นเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนักเรียนก็มา เติมลงใน ช่องว่างตรงนี้นะครับไม่ได้ยากเลยนะอย่างข้อสองเนี่ยนักเรียนก็มาดูว่า โฟกัสที่ไหนนะโฟกัสเลขสองใช่ไหมเพราะเป็นตัว หาร ก็ไปดูอ่ะ สอง คูณ อะไร ได้ สิบหกพอพอรู้แล้วใช่ไหมว่าสองคูณอะไรได้สิบหกนักเรียนก็มา เติมคำตอบลงไปตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนี่ย มันเป็นยังไง ง่ายนิดเดียวขอแค่นักเรียนนั้นท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่เก้าได้ตอนนี้นะ แม่สองถึงแม่เก้าได้ก็คือ ทะลุปุดโป่งเลยสมองแบบออกแสงวาบวาบวาบเลยนะครับเออนะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าสิบสามนะครับวันนี้มีสามหน้านะมีหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองและหน้าสิบสามนะครับให้นักเรียนได้ฝึกทำกันสำหรับวันนี้คุณครูหยกมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันกับคุณครูในคลิปวิดีโอถัดไปพรุ่งนี้อีกรอบนึงนะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ